จากคนที่เคยพลาดหวังสู่ความหวังครั้งสุดท้าย และนี่คือว่าที่สุดยอดนักล่าฝันคนที่ 10 ของประเทศไทย นัน V22
เป็นเพราะรู้ว่าเธอจริงใจไม่เคยมีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจเราไปเลย เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลยเอาไปเลยเอาไปใจเราเอาไปได้เลยคงเป็นเธอเธอคนเดียวที่เราพอใจอยากเจอ คงเป็นเธอเจอตัวจริงคนนี้ใช่เลยแน่นอนให้ไปเลย มา เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลยเอาไปเลยเอาไปใจเราเอาไปได้เลย เพียงเจอกันมองตากันไม่นานเราพอจะรู้ ดวงใจเราเอาไปเลยเรารู้ใจเธอแน่นอน เป็นเพราะรู้ว่าเธอจริงใจไม่เคยมีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจเราไปเลย เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลยสูงๆเลยเอาไปเลยเอาไปใจเราเอาไปได้เลยดวงใจเราเอาไปเลยไม่เคยจะยอมให้ใคร เธอคนเดียวเธอคนเดียวคนไหนคนอื่นไม่มี เป็นเพราะรู้ว่าเธอจริงใจไม่เคยมีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจเราไปเลย ให้ไปเลย ให้ไปเลย พร้อมกันเลยสูงๆเลย มา พร้อมกันเลย ให้ไปเลย
V22 ครับ นั่น
สัมภาษณ์น้องนันนะครับผม ก็ได้ยินมาว่าน้องนันเนี่ยคือประกวดมาหลายที่แล้วนะครับผมแล้วก็แต่ว่ายังไม่มีที่ไหนที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้คือมาถึงรอบชิงเลยนะครับผมคือแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะมีที่ที่เราแบบล้มบ้างพลาดบ้าง แต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดฝัน ยังฝันแล้วก็ล่าฝันต่อไป อยากจะถามว่า อะไรที่มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราจะไม่หยุดฝันเราจะก้าวต่อไป แล้วก็ถามความรู้สึกว่ามาถึงวันนี้ได้เนี่ยรู้สึกยังไง แล้วก็มีอะไรอยากจะพูดขอบคุณใครบ้างครับ หลายคำถามมากเลยงงไหม
หลายคำถามมากจริงค่ะ
<laughs> ขอโทษครับ
ก็สำหรับ ความฝันนะคะนึกคิดว่าเราฝันได้ตั้งแต่เด็ก จนแก่เลย มันไม่มีความสิ้นสุด มันเหมือนกับการเรียนรู้อะค่ะ ความฝันก็เหมือนการเรียนรู้ที่เราทำได้ตลอดเวลานั่นก็คิดว่าทุกๆคนที่อยู่ในนี้ก็มีความฝัน แล้วก็ทำความฝันของตัวเองอยู่ทุกวัน เพียงแต่ว่าอย่างในฐานะคนที่อยากเป็นนักร้อง มันก็อาจจะอยู่ในสื่อ แล้วมันก็ รับรู้ได้ง่ายกว่าอย่างอื่น อาชีพอื่นนะคะ ก็คิดว่าเรื่องของความฝันต่อให้นั้นได้จุดนี้แล้วนะก็จะยังไม่แบบหยุดหรือว่าเลิกพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนมาวันนี้มากขอบคุณค่ะ